คำใหญ่ๆ เลย สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะ ในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะ กลับมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศค่ำมืดอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าไปตลาดมาค่ะพี่น้องค่ะ มาจากไปซื้อของนี่แหละค่ะ ซื้อของมาเฮ็ดคลิปค่ะพี่น้อง มื้อนี้เปิ้นมาบ่ทันค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยได้มาทักทายพี่น้องยามมืดค่ำแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ได้เมนูง่ายๆจ้ะพี่น้องจ๋า กะเพราหมูสับค่ะพี่น้องค่ะ กับไข่ดาวสองฟองแบบเยิ้มๆเลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดเองค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดแล้ววางยานี่ฮ้อนๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็จะเป็นพริกกระเทียมเนาะค่ะเนาะ นี่เดี๋ยวหนูราดก่อนค่ะจักหน่อย ตลาดมันไกลจ้ะพี่น้องจ๋า จากบ้านหนูก็ประมาณ 40 กว่าโลค่ะพี่น้อง มันไกลเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบมาบ่ทัน มาค่ะพี่น้องคะ กินข้าวแลงนำกันค่ะบัดนี้ แซ่บๆเลยจ้า เฮ็ดเองค่ะพี่น้อง เบิ่ง กะเพราหมูสับ กินแบบง่ายๆค่ะพี่น้องคะ มาค่ะ กินนำกันแซ่บๆค่ะ กับไข่ดาวจ้ะพี่น้อง ไข่ดาวแบบเยิ้มๆเลย เบิ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้อง ไข่ดาว ทอดใหม่ๆแล้ววางยานี่เลยจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้า มากินนำกันแซ่บๆจ้ะ กะเพราหมูสับพริกแห้งเนาะค่ะเนาะ ไข่ดาวเยิ้มๆ นี่คำใหญ่ๆ มาจ้ะพี่น้องจ้า กินกะเพราหมูสับพริกแห้งไข่เยิ้มๆค่ะพี่น้อง มีแตงนำจ้ะ แบบละมุนมาก ไข่ดาวจ้ะ สองฟองนะคะเนาะ นี่จ้ะ คำใหญ่ๆเลย มื้อนี้มืดมื้อก็กินแต่ข้าวเช้าค่ะพี่น้องค่ะ ไปซื้อของก็บ่ได้กินอีหยัง หิวข้าวค่ะบัดนี้ กลับมาหิวข้าวก็เลยจัดเลย จัดกะเพรานี้เลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ชวนน้องมาถ่ายนำเพิ่นก็บ่ถ่ายจ้ะพี่น้อง เด็กน้อยห่าลางเทื่อเพิ่นบ่อยากเพิ่นก็บ่ถ่ายเด้ หนูน่ะชวนน้องมาถ่ายนำซุคลิปค่ะ แต่เพิ่นบ่ถ่ายนำ ติดเล่นแหน่ ติดนั่นนี่แหน่หลายอย่าง บ่อยากแหน่จั่งซี้ก็เลยบ่ได้กินจ้ะ เป็นเมนูง่ายๆ บ่ต้องคิดอิหยังมากมาย แต่ว่าแซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง ละมุนแฮง ใส่กับอันกะเพราหอมๆ นะคะเนาะ เยิ้มๆ เลยจ้ะ เบิ่ง กลับมากว่าสิอันเก็บของไว้ใส่ตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ กว่าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดแนวกินให้พ่อกับแม่เพิ่นอีก แล้วก็มาเฮ็ดให้เจ้าของมาถ่ายคลิปอีกจ้ะ ก็เลยแบบค่ำจ้ะมื้อนี้ก็ กับผักสลัด เบิ่ง ถาดใหญ่ๆ เลยจ้ะ คำใหญ่แต่คำนี้ อยากจั่งใดก็เฮ็ดเอาค่ะพี่น้องคะ มาแต่เฮ็ดงานเมื่อยๆ ได้กินของแซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ ที่เจ้าของอยากกินก็คือมีแฮงล่ะ มีแฮงสู้ต่อมื้ออื่นแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง มาเด้อค่ะเด้อ กินนำกันแซ่บๆ ค่ะ แซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเองนั่นแหละค่ะ อีกจะคำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บจ้ะ คำใหญ่ๆ เลยคำนี้ อิ่มแล้วล่ะ แต่ว่าแบบมันแซ่บนะแม่ อยากกินอีก ช่วงนี้อากาศก็หนาวค่ะพี่น้องคะ ห่าลางเทื่อก็แบบว่า บางมื้อก็เป็นครึ้มๆ คือจั่งฝนสิตกจ้ะพี่น้อง จั่งใดพี่น้องก็ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ นั่นละจ้ะพี่น้องจ๋า อิ่มแล้วจ้ะ บัดนี้กะเพราหมูสับไข่ดาว ฝีมือตัวเองเนาะค่ะเนาะ แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ หนูก็ต้องขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่ให้เกียรติติดตามรับชม แล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อนะพี่น้องคะ ในการเฮ็ดคลิปเนี่ย แค่แบบว่าคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์เดียวเนี่ย มันเฮ็ดให้เฮาแบบคนอ่าน คนเฮ็ดคลิปนะ มันมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปหลายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า เหมือนกับแบบว่า 100 คนด่าก็ไม่เท่ากับแบบว่าหนึ่งคอมเมนต์ที่มันแบบเป็นคอมเมนต์ดีๆ ที่มันเป็นพลังบวกให้เราค่ะพี่น้องค่ะ หนูก็ต้องขอบคุณหลายๆ ค่ะ ท่านใดที่แบบว่าให้เกียรติติดตามรับชมคลิปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เข้ามาทักทาย เข้ามาพูดคุยนำกันเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะคะ ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ